ดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่อง Pierreพารวย ชาแนลนะคะ มาพบกับเพียรนะคะ ในแนวทางฮานอยสามนอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ก็สำหรับวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ พี่น้องจ๋าสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋า สูตรหนึ่งเม็ดเดียวของเราวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ เข้าหรือหลุดนะคะ มาชมพร้อมๆกันเลยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ แอดให้เด่นเจ็ดไปนะคะ รูดที่เจ็ดนะคะ มาตั้งแต่รอบแรกนะคะ พี่น้องจ๋าแปดเจ็ดนะคะ ตัวเด่นมานะคะ ตัวตัวรูดมานะคะ แปดเจ็ดนะคะ ตัวกลับทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ พี่น้องเข้าตั้งแต่รอบแรกเนาะ ส่วนรอบสุดท้ายบนไม่มานะคะ มาล่างแปดเจ็ดนะคะ พี่น้องแปดเจ็ดเจ็ดแปดตัวที่แอดชอบนะคะ ส่วนรอบปกติไม่มานะคะ รอบพิเศษบนไม่มา รอบปกติไม่มานะคะ มารอบ รอบสุดท้ายรอบ วี ไอ พี นะคะเจ็ดศูนย์ตรงๆเลยนะคะ ตัวชอบนะคะ พี่น้องเจ็ดศูนย์ตรงๆเลยนะคะ ส่วนบนไม่มานะคะแปดสองไม่มานะคะ มาสอง สองน้อยนะคะ สรุปมาสองน้อยนะคะแปดเจ็ดกับเจ็ดศูนย์มารอบพิเศษล่างแล้วก็ วี ไอ พี ล่างนะคะ พี่น้อง สูตรเม็ดเดียวของเราก็ไปต่อกันได้นะคะ พี่น้องจ๋าไปรับชมกันต่อนะคะสำหรับวันที่ยี่สิบสามนะคะ พี่น้อง เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ ช่องแอด Pierreพารวย ชาแนลนะคะ เจาะให้สองตัวบนล่างนะคะพี่น้อง วันที่ยี่สิบสามนะคะพี่น้อง ยี่สิบสามเดือนห้านะคะ ปีหกสี่นะคะ ยี่สิบสาม พรุ่งนี้วันอาทิตย์นะคะพี่น้อง แอดเจาะไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสองตอนเย็นนะคะพี่น้อง เด่นนะคะ เด่นแปดนะคะ รูด แปดแปดแปดนะคะ ก็ยังเป็นสามน้อยนะคะ ก็สามน้อยนะคะ ก็จะมีรอบพิเศษนะคะ รอบรอบปกติแล้วก็รอบ วี ไอ พี นะคะ ก็ขอให้มาตั้งแต่รอบแรกนะคะ พี่น้องจ๋าตั้งแต่รอบ แรกเลยนะคะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้านะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ เดี๋ยวแอดเน้นให้นะคะพี่น้อง แอดชอบนะคะพี่น้อง แปดเก้า แปดหก แปดห้า แปดสี่ แปดสาม แปดสอง แปดหนึ่ง ถ้าชอบก็เก็บไว้เป็นแนวทางนะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ รอลุ้นรอออกนะคะ พี่น้องจ๋า ไปกลับนะคะ ทุกแนวทางต้องไปกลับนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สุขภาพอนามัยแข็งแรงแข็งแรงนะคะ เฮงเฮงรวยรวยปังปังทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้จบคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ